5 วินาที เริ่ม ตัวมันเริ่ม ตัวใหญ่มาก
I must wait.
เลือด 15 ล้าน สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับพี่นูปและพี่ส้มจุกใน doonoob Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Diablo Immortal ซึ่ง วันนี้เราจะพาไปหา vessel ชิ้นหนึ่งนะครับ มันคือ vessel ชิ้นไหน มันคือ vessel ที่ชื่อว่า Zoltun Kulle Ingenuity นะครับ ซึ่ง vessel อันนี้เมื่อเอามาใส่ที่ตัว Harodim แล้วเนี่ย เราจะได้ Potency นะครับ ซึ่งเราสามารถอัปเกรดมันได้ แล้วเป็น Attribute ที่เป็น Attribute ถาวรเมื่อเราติดตั้ง ตัว Vessel นี้เข้าไปใน Harodim นะครับผม Horadrim โทษที เรียบร้อยดีนะครับ ตอนนี้เราอัปเกรดมันได้อีกแล้วเนี่ย อัปเกรดไป โอเค ขออนุญาตอัปเกรดนะครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมค่า damage ค่า Attribute โบนัสต่างๆ ที่เราได้เพิ่มมาแบบถาวรเลย โดยการแค่ไปหา vessel มาใส่ใน Horadrim นะครับผมที่เป็น สถานที่ที่เราสามารถเข้ามาได้ใน Alben Far Sanctum นั่นเอง เดี๋ยวเราไปหากันนะครับ ก็คือเราต้องไปตีบอสที่ชื่อว่า Hydra นั่นเองนะครับ ไปลุยกันเลย วิธีการที่ไปเอา vessel อันนี้เนี่ย เราต้องไปที่ห้องสมุดนะครับผม ซึ่งห้องสมุดนี้นั้น เราก็จำเป็นจะต้อง warp ไป หลายๆคนเคยคุ้นเคยกันดีก็คือ Library Zoltun Kulle นะ นี่ในแผนที่ปุ๊บเนี่ย Library of Zoltun Kulle เรามาที่นี่นะครับ ซึ่งบริเวณที่ Hydra เกิดมันคือวงกลมข้างบนนี้ นะ แต่เราลอง warp ไปใกล้ๆกัน สำหรับตัวเจ้า Hydra เนี่ยมันมีเวลาเกิดของมันด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเกิดของมันเนี่ย
Rise in the There is
ขอตีแป๊บนึง
requires a corpse.
คือมันจะมีเวลาเกิดของมันนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวพี่นูบจะพยายามเขียนเวลาไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกัน ตอนนี้ ยังไม่แน่นอนว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ แต่ว่า พี่นูบเนี่ยมาเล่นเซิร์ฟอเมริกา ถ้าเปิดใน Southeast Asia เนี่ยมันก็จะมีเวลาชัดเจนนะครับ เดี๋ยวยังไงจะพยายามเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ถึงเวลาแล้วกันว่าเป็นยังไง ไปชมกันครับ นะครับ ตอนนี้ เจอเหตุการณ์คูล Fleshcraft Hydra จะเกิดขึ้นอีก 2 นาที ซึ่งเป็นเหตุการณ์อะไรนั้นเราไปรับชมกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ เราอยู่ในไหนเนี่ย อยู่ quest ไหน อีก2นาทีเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะ อาจจะได้ไปลุย world boss หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้เราอยู่ที่ library นะครับ มาดูซิ อีก1นาที47มันให้เราไปไหนนะ Fleshcraft Hydra ตอนนี้คนน่าจะมากันเยอะเลยนะครับ สิ่งที่เราจะได้ก็คือเราต้อง defeat boss Hydra นี่แหละ นี่ list Fleshcraft Hydra แล้วมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้แผนที่นะ Library of Zoltun Kulle นะครับผม อยู่ตรงนี้นะ Hydra ซึ่งมันมีเวลาเกิดนะครับ ณ ตอนนี้เวลาไทยคือ สี่ทุ่ม 40 แต่ว่าอันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ US นะ ถ้าเกิดว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ไทย ก็ต้องไปอีกเวลาหนึ่งอะล่ะ ก็ลองไปคำนวณดูก่อนนะ เดี๋ยวไงจะมาคำนวณดูว่ามันเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วก็จะพยายามจะเขียนไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันว่าถ้าเป็นเซิร์ฟไทยเนี่ยมาหา Hydra world boss เนี่ยตรงไหนและเวลาไหน ตอนนี้ก็มีคนมารอกันพอสมควร มันเหลือเวลาอีก 38 วิเท่านั้นเองนะครับ สิ่งที่เราจะมาหาจาก Hydra ก็คือ vessel นั่นเอง เราอยากได้ vessel ชิ้นหนึ่ง มาดูซิว่าเราจะได้ไหม vessel ชิ้นนี้ 5 วินาที เริ่ม ตัวมันเริ่ม ตัวใหญ่มาก
I need a corpse for that. I must wait.
เลือด 15 ล้าน
Better.
แม่เจ้า เราต้องหลบก่อน เราขอทำ damage ได้บ้างก็พอนะ แต่ว่าไม่รู้จะ damage ได้เยอะแค่ไหน เพื่อที่จะรักษา
That
สิทธิ์ในการหา vessel
without a corpse I
โอ้โห โอ้โห
I am revered.
เราจะได้เข้าบ้างไหมเนี่ย เจ็บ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 เลือดเหลือ7 ล้านละ เราจะได้อะไรจากมันบ้าง
Is
เขาออกมาก่อน เราต้องกินเลือดที่ตกมาเรื่อยๆเนี่ย นี่คนตีเยอะเลยนะครับ
That requires a corpse.
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโดนดูดเข้าไปอยู่ในท้องมัน เข้าไปอยู่ในท้องมัน โอ
I am out of potions.
้ โอ้ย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  เดี๋ยวเราต้อง อยู่วงนอกก่อนละเพราะว่าเลือดเราจะหมด เผื่อไม่มีใครชุบเราแล้วรอ cooldown ก่อนแป๊บนึง ตรงนี้มีเลือดให้เราอยู่ก่อน ตรงนี้อีกหน่อยนึง ส่วนมากก็เลเวลสูงๆทั้งนั้นที่มา โอ้เรียบร้อยเฮ้ยเราได้แล้วอ่ะ คือเราอยู่ในเหตุการณ์นี้แล้วเราก็มีส่วนช่วยเขาตีนะ เรามาดูว่าเราจะได้สิ่งที่เราต้องการหรือเปล่าเฮ้ยมันได้มันหมวกว่ะ แล้วก็น่าจะได้ vessel ด้วยป่ะเฮ้ยจริงด้วย ได้ vessel แล้วนะครับ นี่เองนะครับเม็ดแรกที่สำคัญ เราจะพยายามทำคลิปให้นะครับหลังจากนี้ ว่าถ้าไปเอา เม็ดอื่นจะไปยังไงกัน โอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่ สังถ้ำเพื่อเอาเพชรไปใส่ก่อนแล้วกันนะเพชรมันนี่ โซตันคูล Ingenuity นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วโอ้โห ถือว่า happy มากแล้วเราได้ Legendary Gear อะไรมาบ้างไหมไม่ได้เลยนะ ได้แต่ ชิ้นนี้ชิ้นเดียว ไปวิธีไป ก็กลับไปที่เวสต์มาร์ทนะครับ กลับไปที่เวสต์มาร์ท หลังจากนั้น ก็ไปที่ สังถ้ำ อัลเบนนะครับฟาสสังถ้ำตรงนี้ ซึ่งเราจะลงไปข้างล่าง หลายๆคนได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มาแล้ว น่าจะพอเห็นแล้วว่าโอเคมันต้องไปทางไหน เราจะเอา vessel ที่ได้มาล่าสุดจากการตีบอส Hydra มาใส่ ตรงนี้ โอเค ชิ้นไหนล่ะ มันน่าจะเป็นอ๋อชิ้นนี้เรืองๆอยู่นี่ นี่นะครับ เพจ vessel ลงไปครับปั๊บ เรียบร้อยตอนนี้มันก็สร้างท่อมายังรูปปั้นอันนี้นะเพื่อปลดล็อกพลังให้เรา vessel อันนี้ได้พลังอะไรไปรับชมกันนะครับ ได้ potency ไป18 หน่วยนะครับ เราสามารถอัปเกรดมันได้ในเลเวลคือ36นะครับอัพเลยสิครับรออะไรนะครับเพราะว่าของเรามีอยู่เล็กน้อย ได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมด36นะครับ เดี๋ยวยังไง กดติดตามคลิปนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาไปหา vessel ชิ้นต่อไปกัน สำหรับคลิปนี้พี่นูบก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ